ไปเลย
สวัสดีค่ะ Boonsom family ค่ะ มาเล่นน้ำเซ่โอ้ มือเฮ็ดบ่ได้ดอก พี่เป้พี่เป้เฮ็ดบ่ได้ดอก
เอาอย่าสั่น ขึ้นมาได้ดอก
หุ่นหำ โฟกไปแล้วโฟกไปแล้ว
ขึ้นมาได้ดอก
หำมาสิมีบ่อหน่อไม้เนาะ เขียวอึมหึมอยู่ เออ
ไปเลย
สวัสดีค่ะ Boonsom family ค่ะ มาเล่นน้ำเซ่โอ้
ทาบ่สวยเลย
มือเฮ็ดบ่ได้ดอก พี่เป้พี่เป้เฮ็ดบ่ได้ดอก
เอาอย่าสั่นเด้ออย่าสั่นเด้อ
น้ำเย็นดี
โอ้อย่าสั่นอย่าสั่น
ไอ้ไปช่วยด้วยไปช่วยด้วยนี่
เบิ่ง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 บาดนี้
แข็งเติบได้จะขึ้นได้แต่ว่าไงขึ้นได้ไว้เอา
ห้ามยันเขาก็แล้วกัน
เออ
เฮ็ดเวียกแล้วตอนนี้
มันมวนมันมวน
พากันมาเล่นน้ำแล้ว
ไปแล้ว
พากันมากระโดดน้ำเล่นแล้ว
โอ้
โอ้ไปเร็วๆป้าสิทายอยู่นี่
โอ้ย ปลามาเรือไหม
ไปโดด
ขึ้นมาได้ดอก
พุ่นหำ
โอ้ลงกันหมดแล้ว
โฟกไปแล้วโฟกไปแล้ว
เอาเรือมาเอาเรือมาขึ้นมาได้ดอก
หำมาสิมีบ่อหน่อไม้เนาะ
ก็ว่าเนี่ยแหละ
เขียวอึมหึมอยู่
สาน้ำขึ้นไปสาน้ำไป
เขียวดี
เออ
อาจจะมีแต่คนหา อาจจะไม่ค่อยหาดอกแต่คนมองคือเงี้ยหา
เออฟังนี่เขาเจ้าบ่ได้หาบ่แม่นนี่
มาเล่นน้ำ
เอาขี่เส้นน้ำมีคนเด่นน้ำบ่
เขามีเหืออยู่ไหมหำ
หมู่บ้านนี่บ่หมู่เขาบ่มามื้อนี้มา
เหือเพิ่น
หมดครอบครัวเลย
อืม
ก็ปีนขึ้นเลือกเอาบ่ได้อยู่
ว้ายกูจะสวนขาดด้วยวะ
ก็ขึ้นยากเนี่ย
โอ้
โอ้ย
ยช่วยเหลือพ่อเนี่ย
ไปเนี่ย
สาน้ำจะเป็นเราติดตัวเมียเหรอ
สาน้ำน้ำเขาน้ำเขา น้ำเขาเขาไปกลางโอ้ยสวย ดันเลยดันเลย โอ้โหบ้า
อืม
น้องไทยก็
ไปเครื่องตายของเขาเอาเลยมาไกลให้บันไดมาไกลซะเอาทวงหัวไปนะ
เอานี่เดี๋ยวมองนี่มันขึ้นบ่ได้บ่ฟังนี่
ได้นี่
เออ อันนี้มันยังขึ้นง่ายตัว
ยังไงนี่ นักหลายขวด
สักหลายจังไหนสักหลายนะกูมู
เรื่อง
เอาโดดไหมอ่ะมันทาสวยๆอ่ะเอาเรือออกก็จะโดด
เอาออกข้างไหนล่ะ
หัวเขา
หัวข้างนั้นน่ะออก
เศร้าฮาฮาเลย
ล้มสองคนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตั้งอย่างวะ
โอ้ย
น้ำเขาหู
ตะกี้เลยสองคน
อยู่เลยดังหัวสอง
เอาน้ำไปหยอดตัวเนาะ
ก็เต้นตะแคง เต้นตะแคงข้างแดง
หมอป่ามาแล้วหมอป่ามาแล้ว โอ้ผมแย่
นี่หอนหมอป่า
ผมป่ามาโดดน้ำน้ำมู
ชูชีพ ชูชีพ
เอาบ่พอ
อ๋อชูชีพไปจักอันเนี่ย
โยนมาโยนโทรศัพท์มาเลย
โอ้ยน้ำเป็นน้ำเลย
สวยโยนมา
หามาสู้เสียมให้เขาแน่
น้ำเชื่อม โอ้ยมาสวยเลยว่ะ
เอาไข่ลูกก่อน
เอามาไว้ผู้เฒ่าอันตราย
น้ำมาสวยเลย
ไว้รุ่นว่ายน้ำเก่งผู้เฒ่า
เล่นมาตัดหน่อยเด้เนี่ย แนะนำเซเซบาย เขียวดีคักเนาะ ต้นไม้เขียวดีคัก
โอ้ยน้ำเขาหูบอกเลย
ที่เงี้ยไปซองที่หามีเราไหม
นั่นเด้เฮีย ไปแม่
ว่าแต่ฟังเขาฟังเขาถอนเขามันก็เขียวแต่มันก็บ่มีคือเก่า
มันเขียวเหมิดนั่นล่ะต้นไม้มันอยู่ใกล้น้ำ
แต่คนมาหาก็อาจจะมี
บ่แม่นแต่ว่าตะวีเราไปเอาฟังพุ่นเด้ ฟังฝากเซ
ฟังนี่คนมันหาดูอยู่แล้ว
อืม เออผู้ใดวะเนี่ย
คือเนี่ยคนหลายๆกล้าลง ว่านมากล้าโดดเลย ยาก
<laughs>
โอ้ยน้ำเขาหู
เอาไปหยอดดีก่อน
หยอดแล้ว
ออกทางไหนกระโดดแค่ทางนั้นมันก็ออกมาตัว
ติด ถ้ากี่หูอัดเลย
โอ้ยโอ้ยตายแล้วจอย <laughs> ตีนเดียว
ทุกอย่าง
มันซอยด้วยซ้ำ เฮ็ดเนี่ยขึ้นสูง
เป็นแต่ไปเบิงอยู่ได้ล่ะเนาะน้องใหม่เนาะ
ไม่เป็นดอก เจ้าก็กินมาล่ะ
เนี่ย เบิงบ่หำ
นี่เดี๋ยวโฟก็ดอนไปบ้างทำไม
โอ้ยบ่กล้าดิ
นั่น
ลงไปดอกได้ไงล่ะ
ปูน
บ้าอะไร
นี่อะไรซื้อนี่ล่ะ
ปูนมีสายอยู่
โบแมน
ว่าเดี๋ยวคนมาเลี้ยงงัวประจำหูอยู่
ปูนมีสายอยู่พุ่น
โบแมน
ว่าอยู่ซื้อนั่นปลายด้วยน่ะ
โอ้ย
มองย่างขึ้นได้มันเป็นนั่นอยู่โอ้ย
โอ้ยเขาเศร้ามากพี่แห้งล่ะ แต่กี่เก็บเฮ็ดตะโล
มันสิมีปลาสาบบ่
ได้ละฟ้าร์มบ้าน
ขึ้นมาไหม
ว่าเมื่อคืนหรอกมีแต่คนซ้ำมีคนซอย
ขึ้นเลี้ยงได้อยู่
แต่ว่าออดจะขึ้นบ่ได้
สิได้แล้วหันเจ้ามัน ถีบข่อย
เดี๋ยวฉัน
บ้านสิได้ขามาซอยได้ขามาถีบเลย สิได้ดึงลงมาทำกันซะมัน โอ้ยปวดขี้อ่ะ เบิ่งขาเดียว
เฮ้ยนั่นละเงามันเลยแหละ
เฮ้ยกูกระโดดน้ำ
นั่นดูเงามันเห็นว่าน่ะคนเอาเรือเข้าไปอยู่หมู่บ้านนี่ ดูเงามันเลย
ไอ้ต้นกระโดดน้ำนี่บ่
โอ้ย บอกนั่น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 ปุ่มดำๆนั่นน่ะแม่นเหมือนแต่เบี้ยน้อยๆนั่น
ไหนวะ ว่าคุณ
โอ้ยดูสิบ่ร้อยวะ
ว่างน้ำหน่อยว่า
มันเป็นเสือเด็ก <laughs> ยังละโพก <laughs> หมอปลามาอีกแล้ว
ผมมีโต๊ะ
ผมแย่ผมแย่
เขาได้ทีแล้ว พัก เขาเอิ้นท่าพัก
พ่อ ดอนเฮ็ดหยัง
บ่มีโต๊ะ อย่าไปส้นก้อนหินละกัน
โอ้โหน้ำกูน้ำเกือบ
ที่พ่อโจ๊กก็ป่าอยู่นี่
อืม
ถึงก่อน
ลองปั้นไหน
โอ้ยมันเลิกเด้แต่กี้มันบ่ทันเลิก
โอ้เลิก ตะเกียน ตะเกียนโพเนาะ
แต่กี้เธอสิมุดลงไปได้จังไดน้ำเลิกกระดอนี่
แต่ไปตะกี้เขามานั่งอยู่กี่แล้ว
ถ้าเหยียบหินก่อนถึงเหยียบเลยวะฟกต้องเหยียบเลยวะถึงปะ นี่วาง
หินก้อนนั้นโยนไปถึงนู่นฮะ
บอลมีหิน พุ่นอยู่วางประมาณพุ่นประมาณเฮียพุ่น
เห็นขโมยอยู่ว่าคุณ
หมดยังรู้
มันเป็นหินเบิดละแถวนี้ เพราะสันมันสิเธอทาหินโง่
ให้ดอนก็กระโดนไปเลย
โอ้ยลงมา
เฮ้ย
เนี่ยเงาเนี่ย
ให้ต้นน้อย
เหยียบถึงบ่
นั่นล่ะต้น
ถึงเลยแล้วโดดลงไปก็ถึงเลย
ยกเอาเลย
ยืนมือเลย
ว่านนี่เขาไป
อันถึงทำนั่น
ไปขี่อยู่นี่เลย
ตำนี่
อุ้ยก็เอา
เย่งเลยวะ
เรือแง่
บ่ได้เย่งยืนเลย
หาเบิ่ง
ปั๊มยืนเบิ่ง
ไหล
ยกเข้าไป
โอ้ยนี่
มือใส่วะ
เฮ้ย
มือใส่วะ
ไปโลดแน่
เอ๊ะมาอีกคุณเงาคุณแม่นหมดคุณเห็นใบนั่นน่ะแม่นหมด
โอ้เห็นอะไร
เอาต้นที่ใหญ่
เย่งยังบ่ถึง
ยกเลย
มวยมันตกหนึ่ง
นี่มันว่า
เอ๊ะเอ็งบ่ได้เย่งจนมิดมือ
พี่นี่มิดเลย
งาม ชุ่มต้นไงเอาไปหลายๆต้น
ยกเล็ก
หากมันปรุงบ่
กระทายสดๆไล่สดๆที่ เจ๊ก็เอามาไล่สดๆเอาไปแล้วไปฝากที่เขาเนี่ย สดๆจากแม่น้ำเต้ได้เนี่ย
โอ้ยเหม็น มันต้องเอาอย่างมาตัดว่ะ